สวัสดีตอนเช้าๆค่ะ วันนี้สะใภ้ Kingdom มาเจอกันอีกแล้วนะ เดี๋ยววันนี้สะใภ้ Kingdom จะพาไปเที่ยวสวนนะคะ ไม่มีรายการอาหารค่ะ แต่จะไปเที่ยวสวนผลไม้ไปเก็บผลไม้กันนะคะ เดี๋ยวจะชวนเพื่อนๆไปดูว่าสวนผลไม้เขามีอะไรให้เราเก็บนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมพร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่สวนนะคะไปดูท้องฟ้ากันนิดนึง ดูซิว่าอากาศนอกข้างนอกรถเราเป็นยังไง อากาศดีมากนะคะวันนี้แดดทั้งวัน แต่เราก็เตรียมหมวกไปนะคะ กันหน้าดำ ไม่ได้กันฝนนะวันนี้ กันหน้าดำมาแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราเก็บอะไรกันเนาะ สวนเขาก็จะประมาณนี้นะคะ ดูซิว่าจะมีให้เราเหลือเก็บอีกเยอะไหม
So we know if we should wait or not.
We ready to go? Okay, we go. นี่ได้แล้วค่ะ Red raspberry. ตอนนี้เรากำลังเดินกันอยู่นะคะ แต่เรายังไม่ได้ผลไม้ผลไม้อะไรสักเม็ดเลยค่ะ
Look in the distance. Good morning. That.
ยังไม่เจอเลยนะคะ ยังหาอยู่ค่ะ ใช้เวลาเดินค่ะ We still walking and find.
Yeah.
That's strawberry.
Mm.
Hello, husband. Strawberry.
Two so far. <laughs>
<laughs> มาดูกันว่ามันจะหวานอร่อยแค่ไหนมาดูกันนะ เดี๋ยวเราจะนั่งลงก่อน
Amazing how flower turns into strawberries.
อืม หวานมากเลย
Yeah.
อ่า ห้อยย้อยสวยงามมาก
Where are we right now?
ยังเหลืออีกเยอะเลยนะคะ
On Severn. The River Severn.
Where is my family? Hello you all. You having fun? สนุกไหม สนุกไหมคริสโตเฟอร์ สนุกไหม
She asked you have
I look the cup.
have some.
สนุกครับ <laughs> Try to enjoy your day. เก็บให้สนุกสนุกนะคริสโตเฟอร์
Oh, there's one rock.
มาดูสิว่าลูกใหญ่จะให้ดูนี่ โอ้ยสวยมากเลยอะทั้งใหญ่ทั้งแดงสวยมาก King of strawberry. See, go on, Christopher. You enjoy doing that, don't you? <laughs> เฮ้ยทำไมสวยจังเลยอะวันนี้เราก็จะให้ดูแค่สตรอเบอรี่กันตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเดินไปสวนพลัมแล้วก็จะไปถ่ายที่สวนพลัมอีก นะคะ
We need more basket for another fruit. Imagine how many we're gonna carry on that.
สวนนี้ใหญ่มากเลยอะเก็บหมดวันก็คงไม่หมดอะมันเยอะมากมายกว่าคนที่จะเก็บหมดทั้งวันและเพื่อนสาวเราอะสาวงามตอนสายๆเออสาวงามตอนสายๆเราอุตส่าห์มาถึงก่อนแล้วบอกว่าเดี๋ยวเขาจะปิดตอนกลางวัน
สายมาจ้ะ ขับรถอย่างเร็วเลยเธอ
กิน กินให้เยอะๆนะคะ คุณแอน
อ๋อ กินให้อิ่มก่อนใช่ไหม
ใช่กินกินด้วยเก็บด้วยค่ะ พูดภาษาไทยเขา
เรากินไม่เป็นอ่ะเราพูดตรง
พูดพูดภาษาไทยเขาจะได้ฟังเราไม่รู้
ๆ ไม่ใช่ พูดตรงๆนะเราอ่ะ เราตั้งใจมากินเบอร์รี่แต่ว่ามันไม่มีอ่ะ เรากินผลไม้พวกนี้
เขา เออกินกินสตรอเบอรี่ก็อร่อย
ไม่เป็น
หวานมากค่ะ
ที่เราแอบกินในนั่นอ่ะ ลูกย้ายใหญ่
ราสเบอรี่เดี๋ยวเราไปแวะเก็บ
หวานดีอยู่
เนาะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันสวนต่อไปนะคะ คุณแนน เก็บไปเรื่อยๆค่ะ You like strawberry, Christopher?
Yep.
ชอบไหม อ่านะคะ เดี๋ยวเราก็จะบายกันที่สวนสตรอเบอรี่ก่อนนะคะ แล้วเราไปเจอกันที่สวนพลัมนะคะ อ่า วันนี้เราอยู่สวนพลัมนะคะกำลังเดินไป แบบว่าทั้ง เหนื่อยทั้ง
Yeah, yeah, same side plum
ร้อนค่ะขึ้นเขา
go to the side.
Everyone alright?
Hello.
Walking up the hill.
Yeah. Yeah.
There's a plum.
ขวา
Tell people.
โอเคดูขวา โอเค Bye.
<laughs>
Apple.
ไป
Maybe someone pick it.
อ่ามาถึงแล้วนะคะ นี่สวนพลัมค่ะ เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปให้ดูนะคะ ถึงแล้วนะคะ สวนพลัมค่ะ
Look like they paint it.
It's purple and then it goes different colour.
Come on, eat it.
No, no.
Hello, Christopher. Enjoy your plum picking
Mm.
and the raining as well.
นี่นะคะ พามาเที่ยวค่ะวันนี้ ขอหนึ่งวันนะคะ ไม่มีอาหารค่ะ ไม่มีรายการอาหาร สามีอยู่ข้างหน้า สามีกับเพื่อนอยู่ข้างหน้า ดูความดกของเขานะคะ เป็นยังไงคะ ดกมากมายเลย นี่สองฝั่งทางเลย ดูสิ เนี่ย เสียดายจัง ที่ไปเก็บเชอร์รี่ไม่ได้ เขาบอกว่าเชอร์รี่หมดฤดูละ ให้มาดูลูกพลัมเนาะ นี่เป็นยังไงคะ พาเพื่อนๆมาชมสวน กลองดินเลยอะ่ะ ดูสิ ทั้งร่วงๆหล่นๆ กินไม่ทัน อืม มีแต่สวนฟาร์มนะ นี่ดกมากมาย เดี๋ยวเราก็จะขอตัวไปเก็บกันต่อนะคะ สามีพามาเก็บพลัม อ่า คริสโตเฟอร์ เก็บขึ้น เออ นั่นแหละ เก็บขึ้น เก็บเป็นเบ้า <laughs> เก็บเป็นหรือเปล่า ฝรั่งเก็บพลัมเป็นไหมฝรั่ง ไปแล้วนะ สวนพลัม บ๊ายบายค่ะ วันนี้แค่นี้นะคะ ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการนะคะ สวนพลัม สวนสตรอเบอรี่ ทุกคนก็เดินกลับบ้านด้วยตัวเอียงเลยนะคะ แล้วแล้วทุกคนก็เต็มสองไม้สองมือนะคะ
ไม่มีกับเขาอะ Apple, yeah, I I
เต็มสองไม้สองมือ
I love red apple baby.
นี่ นี่คือสวนแอปเปิล และแล้วเราก็เดินกลับบ้านค่ะ ไปจ่ายตังค์นะคะ เราจะไปจ่ายตังค์กันค่ะ สามีเดินตามหลังนะคะ ตอนออกมาจากบ้านก็มาดีๆ แต่เหมือนว่าจะเป็นหวัด ฝนลงนิดๆ แต่เราก็จะไปจ่ายตังค์กันนะคะ พามาดูแอปเปิลค่ะ เขาไม่ให้เก็บนะคะ พามาดูสวนแอปเปิลมีทั้งเขียวทั้งแดงนะคะ แอบแอบค่ะ เดี๋ยวเขาว่า เลยได้แค่แอบแอบถ่ายนะคะวันนี้ <laughs> ถ่ายให้ดูค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ ดกมากงามมาก เดี๋ยวโอกาสหน้าเราก็จะมาเก็บกันนะคะ แดดก็ร้อนดีมากเลย เดี๋ยวมาดูด้านหลังเราบ้างเนาะ เป็นยังไงคะสวนแอปเปิล <laughs> สวยไหมคะ ร้อนด้วย โอเคค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ มาเลยค่ะ มาดูกันเลยนะคะสะใภ้ Kingdom มาถึงบ้านแล้วนะคะ แล้วนี่ก็คือหน้าตาของผลไม้ที่เราไปเก็บมานะคะ จากสวน สดสดใหม่ๆ มาดูกันใกล้ๆเลยค่ะ เป็นยังไง นี่เชอร์รี่นะคะ นี่ เชอร์รี่ลูกใหญ่ๆ สดๆสอง เขาเรียกอะไรอะ กระเช้ากระเช้าเล็กๆเนาะสองกระเช้า แล้วก็นี่เลยค่ะ คุณหญิงลูก แล้วก็คุณสามีเขาก็เก็บเต็มเลยนะคะ แต่เขาก็ไม่ค่อยจะค่อยกินอะไรเท่าไหร่หรอก คนที่กินเยอะๆก็คือเรา แต่เราบอกว่าเก็บมาเยอะๆแบบนี้ หาวิธีทำเลยนะ นางก็เลยจะทำสตรอเบอรี่ชีสเค้กนะคะ แล้วก็นี่คือพลัมค่ะ นี่คือลูกพลัมนะคะ มีทั้งแดงทั้งเขียว พอดีเราแบบว่าอยากลอง แล้วก็เลยเก็บลูกเขียวมาด้วย จะได้อยู่นานๆ และอีกอย่างก็คือเราก็กินกับพริกเกลือก็ได้หรือ เอ่อเหมือนทำเหมือนตำส้มก็ได้นะคะ ลูกเขียวสดๆเนาะ เก็บมาได้แค่นี้ค่ะ นี่ได้เขียวนะคะ ยังเขียวอยู่ ลูกใหญ่หน่อย แต่อันเนี้ย จะให้ดูอันนี้นะคะ อันนี้ก็ลูกเล็กหน่อย อ่า อาจจะนิ่มๆ รสชาติหวานๆนะคะ นี่จะมาให้ดูก็นี่เลย ว่าเราไปเก็บกันมาได้เท่าไหร่ นี่เลยค่ะ นี่คือหน้าตาทั้งหมดของผลไม้ที่เราไปเก็บมาวันนี้นะคะเอ๊เป็นยังไง พาเพื่อนๆไปเที่ยวสวนมาแล้ว ถ่ายระหว่างสวนด้วยนี่ถึงบ้านละ ยังไงเราก็ต้องหาวิธีทำนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาทำขนมกัน อาจจะทำลงให้ดูหรือยังไงยังไม่แน่นะคะ เดี๋ยวเราก็คอยมาดูมาคอยดูกัน ว่าสะใภ้ Kingdom จะมาลงอะไรให้ดูหรือเปล่า มีรายการทำขนมหรือเปล่านะคะ คลิปนี้ก็จบที่บ้านนะคะ ผลไม้เต็มบ้านเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ Have a good day everyone.